โอเคแล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงศูนย์ ฝึกเขาใหญ่นะครับ ก็มาถึงช่วง ช่วงบ่ายแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าเราแข่งวิ่งกาสาไป ภาพบรรยากาศห้องเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ เจอกันอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้ โอเค เช้าวันอังคารที่สองกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับณอุทยานชาติเขาใหญ่ ก็ เป็น เช้าแรกที่เราจะเริ่ม วิ่งออกกำลังกายกัน โอเคอันนี้ให้ดูที่พักก่อน เราพักที่บ้านฉัตรฟ้า รหัส แอล ศูนย์เจ็ดนะครับ โอเค ก็พักด้วยกัน ก็จะมีเรามี อ่าทัด มีนนท์ มีเทอร์โบแล้วก็มีเกิลนะ แต่ว่าเทอร์โบเอ่อเทอร์โบกับเกิลนี่ยังไม่เห็น มีทัดกับนนท์นี่เพิ่งมาเมื่อวานกับเราเป็นสามคนแล้วไปลองดูวันนี้ก็ หกโมงครึ่งแล้วนะครับสายแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ออกกำลังกายกัน เจอน้องเก้งก่อนเลยหนึ่งตัว นี่แหละเขาใหญ่ โอเคครับ อ้าว มีคนวิ่งเป็นเพื่อนด้วย ไปดูซิว่าเป็นใคร อ๋อดิว สวัสดีดิวสวัสดี อ๋อ วิ่งตั้งแต่ตีอะไรเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดเลยเดี๋ยวเจอกัน โอเคโอเค โอ้น้องดิวกับน้องฮิวนะครับ สุดยอดเลย ไป โอเคเดี๋ยวเราวิ่งมาสามโลแล้วเดี๋ยวเรากลับตัวตรงนี้ดีกว่า นะครับ ก็ข้างหน้านี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะ น่าจะปากทางเข้า อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ เลยไปหน่อยแล้วกัน โอเค จะเป็น สถานที่ กางเต็นท์ลำตะคองโอเค เดี๋ยวเราไปกลับตัวตรงนั้นแล้วกัน ประมาณสามโลนะ จากบ้านพักมาเมื่อกี้ โอเค ก็ โอเคครับ สามกิโลก็จะถึง สถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง เดี๋ยวเรากลับตัวกันตรงนี้ yes ไป โอเค เรามากลับตัวกันที่ป้ายศูนย์ฝึกอบรมนะ นู่น เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปตรงนู้น อาบน้ำเสร็จก่อน ค่อยไป วนกลับที่พักเลย จะหกโลแล้วเนี่ย โอเคสัตว์ ไปได้ นี่นะครับที่พักของเรา เราพักที่นี่นะจ๊ะ โอ้ ฮ่า ชื่อบ้านพักก็จะประมาณนี้นะ ศูนย์ฝึกอบรมเขาใหญ่เป็นชื่อต้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ไปของเรา เราเข้ามาข้างในแล้ว สัตว์ที่เจอชนิดต่อไปก็คือลิงครับ วิ่งกันพ่านเลยทีนี้ บนต้นไม้ก็มี จะดูยากหน่อย นี่ต้นขนุนเนี่ย ลบลบลบ โอเค ก็ ยังปิดจ็อบ ไป โอเค พอสำหรับเช้านี้ หกจุดห้าเก้า โอเค ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัว น้องๆเริ่มไปกันแล้ว โอเคครับก็เดินทางมาถึง ห้องประชุมก่อนห้องเรียนอะไรง่ายๆนะครับ <coughs> แล้วก็จุดที่เราเข้าแถวด้าน ตอนนี้ก็เวลาประมาณอีกสิบนาทีจะแปดโมงเดี๋ยวไปเข้าแถวก่อนครับค่อยกินข้าว อืม ก็มีน้องหลายคนที่ยังไม่ได้กินเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวเราไปเข้าแถวเคารพธงชาติกันก่อนเช็คชื่อประจำวันนะ ทานข้าวด้วยกันก่อนเข้าเรียน โอเคครับก็เดี๋ยวหลังเลิกแถวก็จะมีการตรวจ เอ ที เค นะครับทาง หัวหน้าศูนย์นะครับก็ได้แจ้งว่าเดี๋ยวเราต้องตรวจ เอ ที เค กันครับ โอเค ตอนนี้จะเรียนเรื่องกฎหมายบริษัทกฎหมายการคลัง แล้วก็เดี๋ยว จะมีเรื่องการทำข้อสอบ T-test ก่อน ทุกครั้ง ก็มาทำข้อสอบกันก่อนเข้าเรียน โอเค จบครึ่งเช้าไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลัง แล้วก็เดี๋ยวภาคบ่ายก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง อะไรอะพัสดุประมาณนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง อ่าการเงินการคลังการจัดซื้อจัดจ้างนะครับหมดไปแล้วหนึ่งวัน สองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง รีแลกซ์ เห็นว่าทุ่มหนึ่งก็ไม่ได้มีเรียกอะไรนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวหกโมง ก็น่าจะกินข้าวได้นะ โอเค อาการทั่วไปของเราเหมือนจะเป็นลองโควิดแล้วล่ะดูแล้วมันยังมีอาการไออยู่ <coughs> ต้องสวมแมสตลอดนะ แต่ก็ นั่งเรียนได้โอเคไม่มีปัญหา งั้นก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์งานก่อนแล้วกัน มีงานหลายอย่างที่ต้องเคลียร์ ไป